ของที่บ้านตาหาย
เกิดอะไรขึ้น
มีโจรปล้นธนาคาร
ในเวลาเดียวกันมีการปล้นธนาคารถึง2แห่ง พวกนายรู้ใช่ไหมว่าจะได้รับโทษอะไร
ฉันไม่ได้ทำนะ
ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ
ถ้างั้นนายจะขุดหลุมไปยังธนาคารทำไม
ฉันไม่ได้ขุดไปธนาคาร ฉันขุดไปอีกฝั่ง มีคนสั่งให้ฉันทำ
แล้วคุณตาล่ะ ทำไมถึงต้องมาแจ้งความเท็จ กำลังช่วยใครอยู่
ตา
คุณตาเป็นพวกเดียวกับคนที่ปล้นอีกธนาคารหนึ่งใช่ไหม
ตาไม่รู้จักพวกมัน
ไม่ยอมรับใช่ไหม ได้ งั้นรอฝั่งนู้นสอบปากคำเสร็จเราก็จะรู้กันเอง
ฉันไม่รู้จริงๆ ฉันทำไปเพื่อหลานชายของฉัน
คุณตาช่วยผมด้วย ผมอยากกลับบ้าน
ถ้าอยากให้ร้านแกปลอดภัยต้องทำตามฉันสั่ง หลานฉันโดนจับตัวไป ฉันไม่อยากเสียหลานชายไป
ทำไมเสียงเหมือนกับคนที่จ้างผมเลย
หรือว่า
กัปตันทางนี้สอบปากคำเรียบร้อย เดี๋ยวผมส่งสำนวนให้ครับ
เรื่องนี้วางไว้ก่อน ตอนนี้เราต้องออกตามหาหลานชายของตาก่อน หลานคุณตาหน้าตาเป็นยังไงครับ
หลานตาชอบดูสาวๆใน TikTok น่ะ
จริงๆแล้วผมก็ชอบครับ
ผมด้วย
จริงจังหน่อยลุง
ทุกคนเตรียมกำลังออกตามหาเด็กผู้ชายที่ถูกจับตัวไป